หลวงปู่ศิวาครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะอะอุนะโมตานังนะโมมุติยา
เรื่องดีดีRecap
เรียกว่าเป็นเด็กน้อยอีกหนึ่งคนนะคะที่น่ารักแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับน้องพุธธาค่ะหนูน้อยวัยเพียงแค่สามขวบกว่าๆเท่านั้นเองซึ่งน้องพุธธาเนี่ยถือได้ว่าเป็นเซียนบทสวดมนต์ค่ะคุณผู้ชมคะท่องได้แทบจะทุกบททุกคาถาเลยซึ่งหากใครที่เป็นแฟนคลับติดตามน้องก็น่าจะรู้ว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กที่สนใจเรื่องราวของบทสวดมนต์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วซึ่งน้องมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของบทสวดมนต์เนาะเรื่องราวของเกจิอาจารย์หลายๆท่านเลยเวลาที่น้องเจอน้องก็จะดีใจมากๆเลยค่ะรวมทั้งน้องเคยไปโชว์ความสามารถด้วยนะคะในรายการซุปเปอร์เทนค่ะซึ่งหนึ่งในเกจิอาจารย์ดังที่น้องพุธธานับถือแล้วก็ออกมาท่องคาถาท่องบทสวดมนต์ให้เราได้รับชมกันนั่นก็คือหลวงปู่ศิลาค่ะซึ่งหนึ่งในคาถาที่น้องพุธธาออกมาท่องนั่นก็คือคาถาพลิกชีวิตจะเก่งแล้วก็น่ารักแค่ไหนไปชมพร้อมกันค่ะ
หลวงปู่ศิวาครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะอะอุนะโมมุตตานังนะโมติยาวาหุยันจันทังปะมุตตะสุ มะอะอุนะโมตานังนะโมติยาวาหุสันจันทังปะมุตตะสุมะอะอุนะโมตานังนะโมติยาวาหุสันจันทังปะมุตตะสุสาธุ
เรื่องดีดีRecap
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระบันเทิงครบรสทุกช่องทางของไทยนิวส์นะคะ